ต่อหัวต่อเขา วัวต่อหัวต่อเขา เฮ้ย แลดีๆ ดำต่อ 5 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 สี่รองเลย ดำต่อ 5 สี่รอง ดำต่อ 5 สี่รอง ดำต่อ 5 นะ ดำต่อ 5 นะ ดำต่อ 5 ดำต่อ 5 นะ ดำต่อ 5
แล้วมันครบเครื่องเลยนะ
ไอ้จับเนอะ ดำต่อ 5 นะ
มาเล่นวิทย์ยกไป
5 ต่อ 5 นะ แดงต่อ แดงต่อ รอง 9 รองนะ รอง 9 รองนะ ดำต่อ 5 2 9 รอง ดำต่อ 5 2 9 รองนะ ดำน้ำเงินต่อ 5 2 9 รอง แสนสิงห์หรือว่าอ้ายแสนครับ ดำต่อรอง 9 สี่รอง ดำถือไป ดำต่อรอง 9 สี่รองนะ ดำต่อรอง 9 สี่รอง แดงทิ่มมา สี่รองนะ ดำต่อ 2 7 นะ 3 มีรองนะ ดำต่อ 2 7 นะ 3 รองนะ
2 7 ต่อ 3 รอง 2 7 ต่อ 3 รอง
ดำต่อ 2 7 นะ 3 รองนะ สมิงครับ 10 นาทีผ่านนะ ราคาขึ้นมา 3 รองนะ แดงยังไม่ย่อท้อ ยังสวนอยู่ ดำต่อ 3 ดำน้ำเงินต่อ 3 ดำต่อ 3 แดงเยี่ยวแตก แดงเยี่ยว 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 แดงเยี่ยวแตกเลยครับ แดงเยี่ยวแตกเลย ย่านมา ดำต่อรอง 5 ดำต่อรอง 5 สองไงต่อนะ
สองห้ามชิงกันต่อ 3 บอลอยู่เลย
สองห้ามือเหมือนยักษ์นะ สองก็มีโบต่อมั่งแล้วนะ แดงลิ้นรอ โหนดแสนสิงห์หรือว่าอ้ายแสนครับ แดงลิ้นรอ ดำต่อ 3 เลย ดำต่อ 3 เลย ดำต่อ 3 เลย พี่บอ พี่บอ ดำโดดวิ่ง ดำโดดวิ่ง แดงได้ไม้เดียว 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 ไอ้ไหรมันอยู่ โอ้ย สามคู่ซ้อน สามคู่ซ้อน เอ้ย ลักโดดเตะ ลักโดดเตะ แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว ซาลูโก้ ดำลักโดด ดำลักโดด แดงชนะ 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 แดงชนะนะครับ แดงชนะน็อกนะ แดงชนะน็อกนะ 32 นาที แดงพลิกชนะน็อกนะ ตัวต่อโดดดังพรึม แดงชนะน็อกนะ แดงชนะน็อกนะ ตัวแดงว่าหน้ากับล้อลิ้นไรนี่ทำไมอีก ไอ้ดำมันตกใจครับ
ใช้เวลาไป 33 นาที 33 นาที
ไอ้ดำมันกลัวลิ้นครับ โดดใจเองครับ ไอ้แดงไม่ได้ทำไรที แดงชนะนะ แดงชนะนะ สามคู่ซ้อนนะ ตัวต่ออยากหลังให้พี่ครับ
ต่อไปก็คู่ที่ 7
แดงชนะ แดงชนะนะ แดงชนะ แดงชนะ โหนดแสนสิงห์นะ โหนดแสนสิงห์หรือว่าอ้ายแสนนะ จากสนามซ้อมโคม่วงลูกยาวนะครับ แดงพลิกชนะน็อกนะ แดงพลิกชนะน็อกนะ